ฮัลโหลทุกคนอยู่ในช่อง immilkyway นะคะ โอเคเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะแต่งหน้า จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนคือเดี๋ยวต้องไปรีวิวคาเฟ่ก็เลยแบบอัด vlog ให้ทุกคนดูนะคะว่าvlog daily วันนี้เราทำอะไรบ้าง เมื่อเช้าทุกคนก็คือฝนมาตกใช่ป่ะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้จะไม่มีแสงแล้ว แต่ว่ากลางวันนี้ก็คือแดดออกเปรี้ยงมาก เพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนหรือเปล่า
อันนี้ไปทางสีลมวัดมังกร
ฮัลโหลทุกคนอยู่กับพลอยอะนะทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวคาเฟ่นะคะแถวสามย่านวันนี้เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ไปกัน
เป็นตัว matcha ลาเต้ค่ะจะเป็นตัว matcha ที่มีนมค่ะก็จะมีเป็นพวก ตระกูล matcha ค่ะจะมี3เกรดให้เลือกแล้วก็จะมี
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ นี่ชาเขียวมาแล้วน่ากินมากก็เค้กมะพร้าว เราเจอน้องน่ารัก ทุกคนตอนนี้นะคะ เราถ่ายรีวิวคาเฟ่เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหว้พระแม่ลักษมีกันนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาไหว้พระพิฆเนศกันก่อนนะคะ ก่อนไปไหว้พระแม่ลักษมี เดี๋ยวเราไปไหว้ ชุดละเท่าไหร่คะ
จ้า8 ดอก100เดียวกันลูก
เอา8 ดอกค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตัดดอกบัวใส่พาน ตอนนี้นะคะอยู่เอ็มควอเทียตอนแรกเราจะไปคาเฟ่เลมอนเน็ตกันแต่ว่าคือแสงมันไม่ได้แล้วทุกคนก็เลยเดี๋ยวมาหาอะไรกินที่เอ็มควอเทียดีกว่าเพราะว่ามันแบบเริ่มเหนื่อยกันแล้ว ข้าวมันไก่ผสม อร่อยอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเค้กวันเกิดให้พี่สาวกันนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาดูร้านSNT ทุกคนเฮ้ยร้านเค้กมันน่ารักหลายร้านเลยอ่ะไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีอ่ะ ทุกคนเราไปดูมาแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปสั่งใน IG เอาละกันเพราะว่ามันเก็บได้ไม่แค่กี่วัน โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะ